สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทยกับคุณครูอรพรรณ วังงามกันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็ยังจะพามาเรียนสระในภาษาไทยอยู่นะคะ แต่เป็นสระอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ สระตัวนี้เราเรียกกันว่าสระอะไรกันนะ ทำไมมันถึงมีสระอยู่มากมายถึงสามตัวกันเลยทีเดียว สระตัวนี้นะคะนักเรียนเราเรียกกันว่า สระเอาะ สระเอาะ ออกเสียงออก สระเอาะออกเสียงออก ออออนักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ ออออ อีกหนึ่งรอบนะคะ อออ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน สระเอาะนะคะจะประกอบไปด้วย สระเอจำกันได้ไหมคะ สระอา และสระอะ ตัวพยัญชนะต้นจะอยู่ระหว่างกลางตัวสระเอกับสระอาเวลาเราจะใส่ตัวพยัญชนะต้นนะคะนักเรียน เวลานักเรียนจำนะคะสระอออกเสียงออกเนาะ สระอออกเสียงออกเนาะ นักเรียนจะได้ไม่ลืมนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปฝึกอ่านคำที่ผสมกับสระอและนักเรียนอย่าลืมสังเกตตัวพยัญชนะต้นว่าอยู่ตรงไหนนะคะและจำให้แม่นด้วยนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะ ออกเสียงตามคุณครูนะคะนักเรียน จออเจาะ บออเบาะ กออเกาะ หออเหาะ งออเงาะ ฉออเฉาะ ซออเซาะ คออเคาะ ดออเดาะ พออเพาะ ปรอเปราะ จอไอใจสออเสาะใจเสาะ บอแอแบ บอเอาะเบาะ แบเบาะ สอเอาะเสาะ หออาหา เสาะหา ออออ ซอเอาะเซาะ อเซาะ หออัวหัว รอเอาะเราะ หัวเราะ ทออะทะ ลอเอาะเลาะ ทะเลาะ จอเอาะเจาะ รออูรู เจาะรู พอเอาะเพาะ ชออำชำ เพาะชำ กรออะกระ พอเอาะเพาะ กระเพาะ พอไอไพ รอเอาะเราะ ไพเราะ ปออีปี ถอเอาะเถาะ ปีเถาะ กรออะกระ พอเอาะเพาะ ปลออาปลา กระเพาะปลา เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเรียนสระเอาะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สระเอาะนะคะ ออกเสียงเอาะเนาะ สระเอาะออกเสียงเอาะเนาะ หนูจะจำได้ใช่ไหมคะ สระเอาะออกเสียงเอาะนะคะ สระเอาะวิธีการเขียนจะประกอบไปด้วยสระมากมาย คือมีสระเออยู่ด้านหน้า ตามด้วยพยัญชนะต้น ตามมาด้วยสระอา และตามมาด้วยสระอะ เราเรียกว่าสระเอาะนะคะนักเรียน มันจะยากนิดนึง แต่นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ว่าสระเอาะเขียนยังไง นะคะนักเรียน แล้วอย่าลืมว่าเราจะต้องไปฝึกอ่านนะคะ ในใบงานที่คุณครูให้ไป แล้วให้ผู้ปกครองบันทึกเป็นวิดีโอส่งมาให้ครูให้คะแนนนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนยังอ่านสระเอาะไม่คล่อง นักเรียนสามารถดูคลิปคุณครูซ้ำได้นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านไปกับคุณครูนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนฝึกอ่านไปกับคุณครู ครูมั่นใจว่านักเรียนต้องอ่านได้ และจำสระเอาะได้แน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่นักเรียนดูมาจนจบ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อๆไปของครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ